โจมตี
First blood. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Bloodbath.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินนี้ของ Zuka กันเนาะ ก็เป็นแพนด้า ก็เราว่าเอฟเฟกต์ก็เท่ดีนะ ก็สำหรับใครที่สนใจสกินนี้ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าสกินนี้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
ต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาตัวเกมกันเนาะ มาดูสกินนี้ของ Zuka กัน เราว่าเอฟเฟกต์สกินนี้มันเท่มากเลย โอเค เมื่อกี้ออกของผิด มันต้องออกของฟาร์มเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็ออกตามที่เขาแนะนำมา เราไม่มีอะไรพิเศษ
ถอย
<laughs> มาดูกันสำหรับเกมนี้ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันเนาะก็
วันที่ดี
จริงก็เล่นปากแค่บางตัว
คือวันที่สงบ
ไม่เล่นทุกตัวหรอก ตัวนี้แต่ตัวนี้เอฟเฟกต์สวยดีได้มาตอนกิจกรรมอะไรสักอย่างอาจจะไม่ได้ละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
นี่เท่ปะ <laughs> แล้วว่าโจมตีมันเท่มากเลยนะสำหรับ Zuka สกินเนี้ยเผื่อใครสนใจสกินนี้ก็ลอง เราไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เหมือนกัน ก็ลองมาดูกันได้นะ แต่เราว่าเอฟเฟกต์มันเท่ดี นี่เนี่ย
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบ้
เป็นสีน้ำเงินด้วยเอ ยแล้วมากับลัมเบอร์ด้วยเนาะ
ได้
เป็นสกินฟ้าๆเหมือนกัน แล้วว่าใช้ได้อยู่นะ เผื่อใครสนใจ อุ้ยอุ้ย ตีไม่ตาย อุ้ย อ้าว ไม่ทะลุอีก โอเค
บั้นท้ายพิฆาต
ก็เวลาเล่นก็รู้สึกว่าก็พยายามใช้ skill แล้วก็โจมตีธรรมดาตามเนาะ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ก็กด พอจด skill เสร็จก็ใช้การโจมตีธรรมดารัวๆอย่างเงี้ย ก็พอได้แหละมั้ง <laughs> พอเล่นได้อยู่ แต่ก็แบบเราก็ไม่ได้เล่นเก่งมาก แต่ก็สนุกดีสำหรับการเล่น Zuka นะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับ Zuka skin นี้ รู้สึกว่าใช้ skill หนึ่งใช่ไหม เรา skill หนึ่งอีกทีหนึ่งก็จะ
ต้องเดินด้วย
พอใช้ skill หนึ่งแล้วก็โจมตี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 แล้วก็เราใช้ skill แล้วค่อยโจมตี มันก็โอเคอยู่นะ มันก็เรารู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมาก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ก็พริ้วพอสมควรนะ ดูแบบรูปร่างกับ เรียกว่ารูปร่างกับการเคลื่อนไหวดูไม่สัมพันธ์กันเลย ดูน้องค่อนข้างแบบ ตัวหนาๆแต่คือแบบเคลื่อนที่เร็วมาก
วันที่ดี คือวันที่สงบ
เดี๋ยวเราเห็นฟอร์เรนป่ะเห็นฟอร์เรน เราลองไปตบฟอร์เรนโอ้ยไว้นี่ปาดโอเคนิดนึง เยี่ยม โอเคออก เนี่ยมันเข้าง่ายออกเข้ามันเรียกว่า เข้าง่ายออกยาก เอ้ย เข้าง่ายออกง่ายนะไม่ใช่ออกยากออกง่าย ตัวค่อนข้างพลิ้วโอเคเดี๋ยวมาช่วยกันตี dark กันดีกว่า ในเกมนี้ก็ได้ยอนมาเนาะ เป็น fighter
คำพูด
ก็เหอะทีมนี้ก็โอเคมั้ง
ความสงบ
มี mage ตั้งสอง <laughs> เออ มีทั้งคลิกซี่แล้วก็มียอนเนาะ เอ้ยไม่ใช่ยอนชื่ออะไรนะ ตูเลน มียอนด้วยนะ เทพยอนก็มา <laughs> โอ้ย เราเป็นเทพแพนด้าได้ปะแข่งกับเทพยอน <laughs> เอ้ย
ลอยไปเลย
ตูเลนจะไหวไหมเนี่ย เราว่าไม่ไหวแน่เลยอะนั่นไง ไม่ทันขาดคำเราว่าแล้วเชียว อย่างน้อยถ้าเราเป็น fighter ยังน่าจะโอเคกว่ามั้ง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายมากกว่าการช่วยชีวิตโดย
ไม่รู้เหมือนกัน
Ultimate พร้อมแล้ว
แต่ก็สนุกดีนะ การเล่นแบบแพนด้าเนี่ย
ล้ม
แต่เราว่ามันตูเลนมันจะยากปะถ้าจะจัดการกับฟอร์เรน
ไป อยาก
เพราะฟอร์เรนมันพลิ้วกว่าเนาะ เราต้องพยายามไปช่วยตูเลนบ่อยๆแล้ว แย่แล้ว mage สอง <laughs> เกมมันแบบ เออ ก็ได้มั้ง <laughs> มาวิ่ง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  เฮ้ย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  โอเคเข้าเลยนะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว เยี่ยม โอเค อุ้ยเออ โอเค อย่างนั้นก็ได้ kill โอเค ฝากจัดการลิงด้วย เยี่ยม แล้วเราออกดาบขวานฟาร์ม โอ้ย ไม่น่าเลย เมื่อกี้น่าจะกดอีกทีนึง เมื่อกี้เหมือนจะ kill ได้อีกตัวหนึ่งด้วย เสียดาย เสียดายจังหวะ จังหวะเข้าเราแย่นิดนึงอะโทษทีนะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ใหม่ใหม่คราวนี้จะไม่พลาดแล้ว เอาใหม่ใหม่ฮึบ <laughs> มา ตี red buff รอ นี่แน่ นี่แน่ฮึบ แหมเกาะเท่มากเลย โห แล้วว่าแซนติก็เท่ นี่แน่ นี่แน่เออโอเค เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นฟอร์เรนอยู่แถวนี้นี่นะ โหไปไม่ทันแน่เลย น่าจะวิ่งไปก่อน
ถอย
น่าจะวิ่งไปแล้วล่ะ เออ ช่างเถอะ โอ้ย ไปฟาร์มต่อแล้วกัน ไม่รู้ทำอะไร <laughs> เอ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย คิกซี่ เราจัดการเคลียร์เลนให้เธอแล้ว นี่
วันที่ดีคือวันที่สงบ
เฮ้ย ทีม mate สองก็มา <laughs> แย่จัง เอ้ย โอเค ได้แค่นี้เอานี่เนี่ย นี่เนี่ย ฮึบ ฮึบ แล้วว่าโม ability มันสูงมากเลยนะ Zuka เออ แล้วว่าใช้ได้อยู่นะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไปเก็บ blue buff blue buff
ต้องเดินด้วย
โอเค ขอบคุณนะที่ช่วย ปรากฏลาด โดนคิกซี่ลาด ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราใจดีเขาไม่ลาเราหรอกเนาะ ปรากฏลาเลย ไม่ไม่ไม่ นี่เนี่ยโอ้ยอีกนิดเดียวเอง โอเคได้ขวานมาแล้ว น่าจะโอเคอยู่นะ มา คิวก็เสมอกันอยู่เนาะ 3-3 ไม่รู้ว่าจะได้ไหมโอ้ยเขาบวกกันแล้ว เยี่ยม อย่างน้อยได้หนึ่งศพ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามอยู่ไหน <laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยฮึบฮึบฮึบ นี่เนี่ยปาดปึ๊บปึ๊บแหมมันพิวดีจังนะชอบชอบ ที่จริง Zuka จะมีอีกประมาณ2 skin เนาะที่มีเอฟเฟกต์โอ้ย ที่เป็น skin ระดับ legend อันหนึ่งเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยไม่โดน ที่จริง skin ของ Zuka ก็มีอีกเนาะที่มีเอฟเฟกต์อ่ะน่าจะเป็นระดับ legend กับ limited มั้งอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วเพราะอันนั้นก็น่าสนใจอ่ะแต่ไม่รู้กิจกรรมจะกลับมาเมื่อไหร่เนาะก็ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็เอามาลองเล่นดู <laughs> ก็สนุกดี Zuka เข้าง่ายออกง่าย ส่วนใหญ่ skill ก็เป็น mobility ทั้งหมดอะเราว่าอันนี้ใช้ได้เลย โอเคเทพยอนเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยลิงลิงลิง ลิงจะแกล้งเพื่อนเราไม่ได้บันท้าย attack เยี่ยมเทพยอนลาดทั้งนั้น <laughs> โดนเทพลาดอะ โอ้ยโอ้ย โอเค มากมากอ๋อตกใจ ไม่แต่ว่า skill สวยอยู่นะเอฟเฟกต์ของ skill เนี้ยเอ้ยของชุดเนี้ยเราก็ใช้ได้ใช้ได้ เออ มากมาก
กองทัพต้องเดินด้วย
ฟาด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 นี่เนี่ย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  เรียบร้อย โอเค โอ้ฟอร์เรนฟอร์เรนอยู่แล้ว ฮึบเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปโอ้ยเอาไงดีไม่อยากชั่วกับฟอร์เรนเลยอะฟอร์เรนมันโหดไปอะ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
โอเค อย่างนี้แล้วกัน ชึบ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 เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปนี่ ฟาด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 อ้ว ชึบฮึบ
Your tower has been destroyed.
ปัก โอเคเรียบร้อยได้ blue buff มาแล้วเฮ้ยเราว่าฟาร์มไวอยู่นะตัวเนี้ย20ตัวเนี้ยแป๊บเดียว stat ได้20แล้วเร็วๆอยู่ เออใช้ได้นะเราว่า เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรน เฮ้ยเอา ตบออกไปอ่ะเสียดายจังเยี่ยมคลิกซี่ ไปไปไปฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มตีป้อม <laughs> โอ้ยสลับไปหมดละเฮ้ยลิงเหรอลิงเหรอบัตไทย attack เยี่ยมเป็นไงล่ะเจอบันไทย attack หน่อยเป็นไง นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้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 ย ร้องไห้นิดนึง ว้าว โอ้ตูเลน skin ฝรั่งเศสปะใช่ปะเหมือนว่าถ้าได้ skin นั้นได้กรอบโปรไฟล์ฝรั่งเศสด้วยถ้าจำไม่ผิดนะของตูเลน แบบ skin ฟรีด้วยประเด็น เฮ้ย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  ตีป้อมไหมตีป้อมไหม เดี๋ยวตีป้อมเดี๋ยวไปช่วยนะ ลัมเบอร์ลัมเบอร์ถอยออกมาลัมเบอร์ออกมา อย่าเข้าไปเฮ้ยลิงเรารู้นะแกอยู่ตรงนี้ปาดเออโอเค โอ้ยโดนลาดอะได้ปะเยี่ยมตูเลน เฮ้ยเราว่าใครว่า mage ใครว่าตูเลนเป็น fighter ไม่ได้นี่ไงตูเลน fighter ได้ <laughs> ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อ่ะรอสิเอาไม่มีใครมาหรอ ดักพุ่มได้ไหม
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการ
ไม่เอาละ มี blue buff แล้ว
โดยสิ้นเชิง
เอาให้คิกซี่เลยเอาไม่เอาละคิกซี่โธ่อุตส่าห์ให้ blue buff เราอุตส่าห์มี blue buff อยู่แล้วไงไม่ใช่หรอ โอเคโอเคโอเค เอาไม่เอาเราเอาเอง <laughs> เอาไงต่อ เฮ้ยเดี๋ยวพยายามมันจะเข้ามาตรงนี้ไหมนะ โอเค23แล้วอีก7ก็ stat ครบแล้ว มาเข้า นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ฮึบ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  ปรากฏวูคองมาลาจบเลยเนี่ย เดียว โอ้ลัมเบอร์ได้อะเราไม่ได้อะ เสียใจจุง ไปเข้า ฟาดฟาดหนึ่งฟาดสองฟาดสาม เรียบร้อย
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
เฮ้ยเหนื่อยจัง
โจมตี
เฮ้ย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  รอด้วยรอด้วยจะเข้าด้วยเข้าด้วย มาไม่ทันอ่ะ เฮ้ย น่าเอาบันท้ายไปตบไฮยาเตะทันที
รอก่อนกำลังไป
นี่ไม่ถึง ไม่ถึงเปิดให้หน่อยเบอร์เปิดให้หน่อยโอ้ย โอ้ยเยี่ยมโอเค โอ้ยโอเค โอ้ยลิงลิงลิงคงไม่มี skill อะดิ โอเค double kill นี่มัน fighter นี่นะเทพตูเลน คู่แข่งเทพยอน โอเคไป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 ผิวอยู่นะผิวมาก เผื่อใครสนใจกลับมาเล่น Zuka นะก็เป็นตัวที่ผิวอยู่นะนี่ไง
เคลียร์เลนก่อน
24แล้วอีก6 stat ครบแล้ว
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายแล้วจะบอกให้
โอเค ไหนไฮเตะเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ อ้าวเทพยอน เทพยอนเทพยอนไม่รอดหรอกนั่นไงว่าแล้วเชียวเทพยอน <laughs> โอ้ยโอเคฟาเรนทูธไป ฮัลโหลช่วยด้วย หรือไม่ต้องมีคนช่วยไหม ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ เฮ้ยไม่เอาแล้วมันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วลิงก็เข้ามา ดูดิเพิ่งจะมาโธ่ทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรช่างใหม่เริ่มเอ้ยช่างมันเอาใหม่
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
เฮ้ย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  เยี่ยมเทพตูเลนนะ นี่มันเทพเฮ้ย เทพวานอนนี่นะ ปักเฮ้ยมันลาหน้า <laughs> ตูเลนมันลาหน้า หอยข้าวฮึบ ฮึบ เยี่ยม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  นุตุเรนรัสนะตุเรนรัสอีกแล้วว่า
ด้วย
<laughs> เดาถูกนะมันรัดเก่งจัง เออ เอาลัมเบอร์ไหวไหมไหวแหละกลับมาทันเยี่ยม stat ใกล้ครบแล้วอีก3 stat โอเคอีกนิดนึง อีกนิดนึง ฮึบ stat เก็บยากเหลือเกินใกล้ได้ฟอเรนชูดแล้ว จบเลยได้ไหมเนี่ยกลัวโดนพลิก <laughs> เฮ้ยเอามาสิเอามาสิ เอามา ทำได้เยี่ยม แข่งกับเทพยอนอย่างเงี้ยนะ เทพยอนกับเทพตูเลน เราไปเคลียร์คีปบนแล้วกันอันนั้นก็ปล่อยเขาโจมตีกันไป โอเค เอาด้วยรอด้วยรอกังฟูด้วยรอกังฟูแพนด้าด้วย เฮ้ยเราว่าป้อมน่าจะแตกทันไหมไม่รู้เหมือนกันแต่เราตีป้อมนี้ไป
วันที่ดี
อ้าว
คือวันที่สงบ
กดโดนไล่ฆ่า จบเลย
Ultimate.
เฮ้ย วูคอง นายทำอย่างนี้กับเราไม่
Team has destroyed a tower.
ได้ เฮ้ยมันหนีอ่ะ
An enemy has been defeated.
เสียดาย จัง ไม่เป็นไรเอาใหม่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาม ทางสามทางมานี่มานี่มาช่วยกันช่วยกัน
Your team has destroyed a tower.
มา เนี่ยวูคองเนี่ย
An enemy has been defeated.
เยี่ยม อย่างน้อยก็เก็บวูคองได้สักทีไม่คาใจ
Bloodbath.
ชอบใจ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เฮ้ย มา ขอหน่อยเถอะเยี่ยม โอเค สุดยอด shutdown double kill โหได้ double kill ตอนท้าย <laughs> โอเคดีกว่าไม่ได้เนาะก็สนุกดีนะ ก็มันพิวอยู่พอสมควรแล้วว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับ Zuka ใครสนใจก็ไปหา Zuka มาเล่นกันได้นะครับ ได้ MVP ด้วย เล่นง่ายอยู่เล่นง่ายอยู่ แนะนำแนะนำง่ายกว่าเอนโซแน่นอน <laughs> เอนโซเราเล่นไม่ไหวเราลองหลายรอบแล้ว
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
นี่ เราชอบที่ซูก้ามีเสียงพากย์ไทยด้วยก็เท่ดีเหมือนกันนะเผื่อใครสนใจก็ลองมาเล่นได้นะ สำหรับ Zuka สำหรับ skin อื่นมันก็น่าจะเป็นเสียงไทยเหมือนกันนะมั้ง เนาะก็เอาไปคนละ1ไลค์เนาะก็ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะทุกคน <laughs> โอเคก็เกมนี้ถือว่าโอเคเลยนะ มิตรภาพอันดีงามโลกเขียวนะเราเนี่ย 10.5 MVP ฆ่าไป 8 ตาย 1 assist 5 นะก็โอเคอันนี้ item ที่ออกในเกมนี้เนาะออกตามที่เขาแนะนำเลยไม่มีอะไรใหม่เลย <laughs> ไม่ได้คิดเองเลยอันนี้สร้างความเสียหายเนาะรายละเอียดอื่นโอเคครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆในเกมนี้เนาะก็สร้างความเสียหายไปได้ 17% รับความเสียหายได้ 18.8% นะครับแล้วก็เข้า teamfight 13 ครั้งเนาะก็ถ้าพยายามรีบจบแล้วก็รีบจบเนาะอย่ายื้อเลยกลัวโดนพลิกเหมือนกันนี่ก็พยายามรีบจบอยู่เนาะสำหรับหลายๆเกมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ คิดเห็นไงกับสกินนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็ใครๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย